แขนตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำจีบตรงนี้กันนะคะ เราจะมาใส่จีบตรงนี้นะคะ แขนเนี่ยเราแยกแล้วก็ยกก่อนนะคะ อันเนี้ย ทั้งหมดเขาจะมีอย่างนี้นะคะ เราแยกตรงนี้ออกมาก่อนนะคะ มีคลิปสอนนะคะ มีคลิปสอนเขียนว่าแขนหมูแฮมนะคะ พอเราแยกแบบนี้ออกมาแล้ว อันนี้ไม่เกี่ยวละนะคะ เราจะทำตรงนี้ค่ะ ให้ใส่จีบนะคะ ใส่สามจีบ ตรงจีบตรงนี้แล้วแต่เราจะตั้งเลยค่ะ เราก็ไปพับกระดาษมา แบบนี้ ช่องจีบแต่ละช่องเนี่ยอยู่ที่เราเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเนื้อผ้านะคะ แล้วก็จีบของเราเนี่ยจะแหงนขึ้นไปอย่างนี้นะคะ จะแหงนขึ้นไปอย่างนี้ เราก็ แขนก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ จีบแรกคือจุดนี้นะคะ ตัดออกจากกันเลยค่ะ ตัดออกจากกันแล้วก็นำส่วนนี้ค่ะ มาชนไปก่อน เราจะได้ไม่ต้องไปแปะสกอตเทปทีละจีบทีละจีบนะคะ เราพับอย่างนี้ไปก่อนเลยค่ะ แล้วก็ให้ ให้เขาตรงกันอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะดูดีๆ ให้เขาตรงนะคะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ นำส่วนนี้ค่ะ มาเสริม มาต่อนะคะ มาต่อ ต่อจากตรงนี้นะคะ ต่อจากจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะคะ นะคะ พอต่อแล้วเราได้อย่างนี้ใช่ไหมคะ ดึงลงมาอย่างนี้ค่ะ เราก็ตัดตรงนี้ออกค่ะ เส้นตรงนี้เราก็ตัดออกไป อ่ะ เอาใหม่นะ หนึ่งจีบ สองจีบ สามจีบ เนี่ยคือส่วนที่เราตัดออกใช่ไหมคะ เขาอยู่ตรงนี้นะคะ ดังนั้นตรงนี้ เนี่ยก็ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เล็งนะให้ดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าขยับไปขยับมาอย่างนี้แขนเบี้ยวนะคะ เส้นกลางเนี่ยค่ะ เส้นกลางตรงเนี้ย จะต้องตรงเป็นเส้นเดียวกันอย่างนี้นะคะ เราก็จะได้อย่างนี้นะ ดึงนี่ออกไป ทีนี้เราก็แปะสกอตเทปได้แล้วค่ะ อย่างเงี้ยเราจะแปะสกอตเทปแค่บนกับล่าง ไม่ต้องไปแปะทุกช่องนะคะ แล้วเราก็ แต่งนี่เลยค่ะ ตัดออกไป นะคะ ทีนี้ก็มาฝั่งนี้ จากตรงนี้นะคะค่อยๆเลี้ยวไม้บรรทัด เราก็จะได้จีบอย่างนี้นะคะ อันนี้พี่หงตกลงพี่หงทำแค่สองจีบนะคะ นะคะทำแค่สองจีบไม่ได้ทำสามจีบเพราะว่าผ้าเขานิ่ม เดี๋ยวนะทำสามจีบค่ะไม่ได้ทำสองจีบ จีบนี้โดนโดนบังเนี่ยค่ะ ตกลงมีสามจีบนะคะ ไม่ใช่สี่จีบนะคะ หนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะคะ เนี่ยจะ จะจะค่อนข้างเปลืองผ้าหน่อยเพราะว่าตรงนี้ก็มีจีบแล้วก็ตรงข้างบนนะคะตรงข้างบนนี้ก็เป็นหมูแฮมนะคะ เราไปลองเวลาเราตัดแล้วนะตัดผ้าแล้วเรานำผ้าออร์แกนดี้นะคะ มาลอง ลองแค่ตรงนี้ก็พอแต่ออร์แกนดี้เนี่ยหัวผ้าเนี่ยเขาจะคันนะระวังด้วยนะเก็บหัวผ้าก่อนนะคะวางแค่ตรงนี้ตรงข้างล่างไม่ต้องวางแล้วก็วางไปถึงข้างบนเลยเวลารูดเนี่ยตรงนี้จะได้พองๆแล้วตรงนี้เขาก็จะเด้งๆนะคะคือจีบเขาก็จะแตกออกจะไม่เหี่ยวลงมานะคะ